การประกาศผลและมอบรางวัล Marketeer Number One Brand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
สุดยอดแบรนด์อันดับหนึ่งที่ครองใจผู้บริโภคนะครับ Cosdent ครับ
ก็ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับที่เราได้รับรางวัลนี้ เราได้รับพลังงานดีๆ ที่ลูกค้าส่งมาให้เรา กลายเป็นการผลักดันให้เราทำงานอย่างละเอียด แล้วก็ส่งมอบพลังงานดีๆ กลับไปให้กับลูกค้า
ที่ Cosdent เราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรอยยิ้มของคน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมว่าหลายๆคนก็ยังติดภาพของการทำฟันแบบเดิมๆถูกไหมครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นครอบครัวทันตแพทย์มาสี่รุ่นแล้ว คือยาวนานมากๆก็มีความเข้าใจว่าสิ่งที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยไม่น่าจะเป็นการที่มาถึงแล้วอยู่ในห้องแล้วก็มีบรรยากาศที่กลัว แถมทำฟันเสร็จก็มาด้วยความเจ็บปวดถูกไหมครับ ของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นมุมมองว่าถ้าคุณอยากดูดีขึ้น คุณควรทำยังไงบ้าง
แค่การทำฟันได้ใช้งานได้เนี่ยเป็นแค่basic พื้นฐานแล้ว แต่มันไปต่อด้วยความว่าออกไปแล้วแล้วต้องดูดีด้วย มีความมั่นใจมากขึ้นด้วย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงรอยยิ้มได้
ปีนี้เราครบ สิบ ปีพอดีนะครับ แล้วเราเองก็มีการขยายธุรกิจอยู่แล้ว ตอนนี้เราเปิดมาเอ่อเปิดสาขาต่อไปอยู่ที่เกสรนะครับ แล้วก็มีทั้งเรื่องของการผลิต Product แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของ lab ด้วย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มาอำนวยความสะดวกลดเวลาให้กับคนไข้ที่มาที่ร้าน สามารถทำออกแบบได้ตรงแบบมากขึ้น สีก็ง่ายขึ้น เหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกครับในการทำฟันทุก ๆ อย่างที่เราทำอยู่ ให้มันดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนั่นเอง
กดไลค์กด subscribe COSDENT ด้วยนะคะ มา follow กันเยอะๆนะคะ
Cosdent Company Limited. Crafting smiles, inspiring lives.